อ่าเริ่มครับผม
สวัสดีค่ะออมมี่ค่ะ
สวัสดีครับฟอร์ดครับ
ค้าขายออนไลน์ค่ะ
เป็นผู้รับเหมาครับ สร้างบ้าน อ่าตึกแถวแล้วก็สระน้ำครับได้ความรู้ใหม่เนาะเพื่อไปต่อยอดการทำงานของเรา
เอ่อสนุกแล้วก็ได้ลองสิ่งใหม่ๆแล้วก็
ต้องตั้งทุกครั้งใช่ไหมคะที่เจอแสงเปียก
ทริคใหม่ๆจะเอาไปปรับใช้ในธุรกิจของตัวเองอย่างเงี้ยค่ะที่เป็นตัวของตัวเองให้มีความน่าสนใจมากขึ้นค่ะชอบทริคต่างๆทำให้เราเวลาทำเป็นคลิปออกมาแล้วเราสนุกกับการได้ชมคลิปนั้นๆของเราอย่างเงี้ยค่ะ
ชื่อหมูหยองครับ อาชีพก็เป็นตากล้องอิสระครับ ถ่ายตามงานอีเวนต์รถแข่งไปเทั่วไปทั่วครับ ก็ความประทับใจนะครับ ก็คือเราได้ความรู้ใหม่ๆได้มุมมองใหม่ได้ทริคใหม่ๆในการไปปรับใช้กับทีมรถแข่งต่างๆนะครับ เพื่อ ในการทำงานของเราครับ สิ่งที่ชอบสำหรับการมาเรียนนี้ก็คือได้ลองทำจริงๆครับ ไม่ใช่แค่ทฤษฎีครับ ได้ลองปฏิบัติได้ ได้ใกล้ชิดกับพี่ๆที่คอยสอนอย่างเป็นกันเองครับ รู้สึกสนุกครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อนุ้ยค่ะทำธุรกิจเป็นแบรนด์เสื้อผ้านะคะ ชื่อว่าแบรนด์ลินดาค่ะ สามารถเข้าไปกดติดตามหรือว่าเข้าไปดูในที่ ไอ จี ได้นะคะ ห้ามตัดนะ <laughs> ไอ จี ลินดาค่ะ ชื่อลินดาเลยค่ะ ลินดา Official มีแปดด้วยตัวนี้จริงๆต้องบอกว่าประทับใจ ทุกอย่างที่ตั้งแต่เริ่มสอนมาเลยนะคะ รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็รู้สึกสนุกมากๆเลยค่ะกับคอร์สนี้ ทำให้มีแบบ energy ที่จะกลับไปทำคลิปเลยค่ะ จริงๆแล้วพรุ่งนี้เนี่ยอยากอยากนัดเพื่อนเพื่อออกไปถ่ายคลิปเลยค่ะ คอร์สเนี้ยคิดกับตัวเองนะคะว่าเอ้ยมาเรียนแล้วเนี่ยมันสามารถชาร์จ energy ให้เราช่วยคิดในส่วนของคอนเทนต์ต่างๆให้เราที่บางทีเราตันแล้วหรือว่าเราคิดไม่ออกอะค่ะ คอร์สเนี้ยก็ยังสามารถช่วยเราแนะนำในส่วนของคอนเทนต์ด้วยค่ะ นอกจากที่จะสอนเรื่องเรื่องเกี่ยวกับการถ่ายวิดีโอแล้ว
สวัสดีครับ ผมทีฉลาดแพทย์ครับ เป็นผู้บริหารของบริษัท Smart Life Plus จำกัดครับมีเรื่องราวอยู่ในหัวมากมายที่อยากจะถ่ายทอดออกมาเป็นคลิปวิดีโอ บางครั้งในการจ้างทีมฟรีแลนซ์หรือ ทีม ที่เป็นเอเจนซี่ทำเราไม่สามารถที่จะอธิบายสิ่งที่อยู่ในหัวสมองเราออกมาให้คนทำ นะครับมันก็จะเกิดปัญหาในระหว่างการทำงานค่อนข้างมาก ที่เราไม่สามารถ จะสื่อสารในสิ่งที่เราอยากจะ พูดหรืออยากจะทำออกมา ก็มาเจอคลิปของดูดีครับก็สนใจ ก็ไม่น่าเชื่อเลยว่ามือถือเครื่องเดียวจะทำอะไรได้มากมายถึงขนาดนี้ ผมเองก็ไม่ค่อยมีพื้นฐานในเรื่องของมัลติมีเดียเท่าไหร่นะครับ พอได้มาเรียนรู้ได้มาลองหัดทำแล้วโอ้ไม่น่าเชื่อ เราก็สามารถทำคลิปดีๆ สวยๆ ที่เอาไปโปรโมทธุรกิจหรือสินค้าเราได้อย่างไม่ยากเลยนะครับ เชื่อว่าผมทำได้ทุกคนก็ทำได้เหมือนกัน